สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี สี่สิบสอง งามวงศ์วาน ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้เราพามาดูบิ๊กไบค์ทั้งหมดในร้านนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่รถอยู่ สี่ คันนะครับ ตอนนี้ดูคติ เอ็ม เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันนี้เป็นปี สิบสี่ วิ่ง เจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ของแต่งมีท่อเทอร์มิกโนนีนะครับ วิ่งเจ้าของใช้แค่ทั้งหมด สอง มือเท่านั้นเองครับ คันนี้ดาวน์ศูนย์บาทผ่อน เจ็ดพันสามร้อย สาม ปีนะครับ ไมล์แท้นะครับผม เจ็ดพันสามร้อย กว่าโลเท่านั้นเอง อ่า เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม ทำการ service ให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเบรกหน้าล้างน้ำมันคลัตช์นะครับ หัวเทียนล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ไดสตาร์ทไม่มีปัญหานะครับ คันนี้ไดล้อทองให้นะครับผม รับประกันให้ หนึ่งพัน กิโลหรือว่า หนึ่ง เดือนนะครับ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งถึงก่อนนะครับผม ดูครับสียังสวยๆเลยนะครับ คันนี้ติดมัดจำอยู่นะครับ ไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เรามีทั้งสองคันนะครับ คันนี้จะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เอ นะครับ โครงแดง คันนี้จะมีของแต่งเยอะนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะมีท่อไดโวนะครับ นี่เป็นท่อไดโว สภาพดีนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชน พร้อมทั้งกันสะบัดของ วาย เอส เอส นะครับ ปรับแข็งปรับอ่อนได้ครับผม คันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ ออกรถดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง มีที่วัดโบอยู่ข้างหน้าพร้อมกรอบเป็นเคปล่านะครับ แล้วก็ที่พิเศษเลยผมชอบเลยตรงนี้ก็คือมีโช้คอัพโอลิน พร้อมทักซับพร้อมทั้ง sub tank แยกนะครับ ปรับได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปรับได้ที่ด้านล่างอีกตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีบางโคนที่เป็น Kevlar แล้วก็มีส่วนหลายๆส่วนที่เป็น Kevlar นะครับผม คันนี้สภาพสวยเลยนะครับ รถไม่มีปัญหาใดๆนะครับ วิ่งที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย โดยรวมไม่มีปัญหาระบบไฟติดครบหมดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำได้หมด สต็อปไฟได้หมดนะครับผม ของแต่งเยอะครับ ลั่นมาก วิ่งดีนะครับ ทำการ service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดที่ไม่มี เอ่อ ไม่มี statement นะครับ สามารถออกได้นะครับ ขอแค่มีใบรับรองเงินเดือนนะครับ ทำงานอย่างต่ำหกเดือนนะครับผม สามารถดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วออกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานบริษัท หรือยังไม่มีเงินเดือนแต่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ คันนี้ผมขอแค่เดิน statement หกเดือน มีหน้าร้านนะครับ สามารถออกได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ไหน คุณสามารถออกรถได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ได้ทุกจังหวัด ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกครับผม เพียงแค่มัดจำมาครับ เดี๋ยวเราทำการส่งรถให้นะครับ ถ้าเป็นที่กรุงเทพ หรือว่าละแวกใกล้เคียงนะครับ นนทบุรี ปากเกร็ด หรือว่านครปฐมเรามีบริการส่งรถให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดไกลๆเชียงใหม่ อุดร ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีค่ารถยกเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็ไม่แพงมากหรอกครับ เป็นการบริการฝากไปนะครับผม โอเค ตรงนี้โครงแดงหล่อๆ ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูที่ แซด เก้าร้อย แซด เก้าร้อย เอ บี เอส นะครับผม คันนี้เป็นโครงเขียว คันนี้จะออกรถที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ เป็นการดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาท เงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถต่อรองราคาได้นะครับผม แต่ว่าให้มาต่อรองราคาที่ร้านได้อย่างเดียวนะครับ ไม่รับต่อรองได้ที่ Facebook นะครับผม โอเค ยางยังใหม่ใช้ได้เยอะๆนะครับ มากับท่อ Akrapovic นะครับ ทรง Akrapovic นะครับ เครื่องดีๆ วิ่งประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับผม ท่อลั่นๆ ระบบทุกอย่างใช้ได้หมด คลัตช์ไม่มีลื่น รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือน หรือ หนึ่งพัน กิโล หรือส่วนใดส่วนหนึ่งถึงก่อนนะครับ ท้ายสั้นตรงนี้จะพับได้นะ เราสามารถเอาขึ้นมาได้ อ่า อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะชอบเก็บไว้อย่างนี้นะครับ โอเค เบาะแต่งนะครับ กันรอยถัง อ่า เดี๋ยวมันจะมาเปิดหน้าจอให้ดู คันนี้จะมีวัดแบตด้วย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ ครับผม โอเค น้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมให้นะครับ โอเค แล้วก็มีพวกน็อตทองอย่างนี้นะครับ น็อตทองโปโบ การเบรกการคลัตช์แต่ง <coughs> crash bar นะครับผม มี crash bar ซ้ายขวา แล้วก็บังโคลนหลังที่เป็นคาร์บอนนะครับ เงาเงา รถทุกคันตอนนี้เสียงลั่นๆเลยนะครับ อ่า โอเค สำหรับ แซด เก้าร้อย นะครับ ใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดี สี่สิบสอง นะครับ ตรงเข้ามาสุดซอย ท่านจะเห็นประตูไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับผม หรือท่านใดสนใจนัดเข้ามาล่วงหน้านะครับ สามารถโทรเข้ามาผมหรือว่า inbox ได้นะครับ ที่เฟซที่ท่านกำลังดูอยู่นะครับผม สามารถนัดเวลาได้เลยนะครับ สำหรับเข้ามาดูรถ หรือว่าถ้าท่านใดอยากจัดไฟแนนซ์สามารถนัดไฟแนนซ์ล่วงหน้านะครับ หนึ่งวันนะครับผม แล้วก็มัดจำเดี๋ยวเราจะเรียกไฟแนนซ์มา แล้วก็สามารถมาเซ็นที่ร้านได้เลยนะครับ โอเค คันสุดท้ายตรงนี้มันจะเปียกๆหน่อยนะครับ เพราะฝนตกมันสาด เดี๋ยวผมจะทำการล้างเคลือบสีให้นะ คันนี้จะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ออกรถแค่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท เป็นการดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามารถต่อรองราคาได้ แต่ให้มาต่อรองราคาที่หน้ารถนะครับผม คันนี้มีกันถังเป็นคาร์บอนเงาๆ แล้วก็มีท่อไดโว อ่า นี่ครับ ลั่นๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีท้ายสั้นพับได้ ทะเบียนสวยด้วย หนึ่งห้าหก อ่า ประมาณนี้ยางยังใหม่นะครับ คันนั้นก็ใหม่ คันนี้ก็ใหม่นะครับผม โดยรวมตัวรถถือว่าสวยมากนะครับ ไฟหน้าโฉม แอล อี ดี นะครับผมสว่างมากๆนะตอนกลางคืน รถคันนี้ขับดีไม่มีปัญหาเครื่องยนต์นะครับ ระบบไฟระบบเครื่องยนต์ใช้ได้หมดนะครับผมวาล์วไม่มีดังไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวจะเปิดหน้าจอให้ดูอ่ะแล้วก็มีนี่ด้วย เป็น cover hand นะครับ สวยให้อารมณ์ racing มาก โอเค คันนี้วิ่งที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ โอเค ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่วิภาวดี สี่สิบสอง งามวงศ์วาน ห้าสิบสี่ นะครับ มาไม่ถึงโทรหาผมได้เลย เร็วๆนี้อาจจะมี Ducati Monster เอ็ม แปดสองหนึ่ง เข้ามานะครับ เรื่อง Ducati ขอให้ไว้ใจร้านเรานะครับ ร้านเราตอนนี้หนีมาทางค่ายญี่ปุ่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แดนมักกะโรนีของเราแล้ว ขอมาชิมลางก่อนครับ ว่าญี่ปุ่นมันพอจะไปได้ไหมนะครับ ถ้ามันไปได้ดีแต่เราก็ยังไม่ลืมอิตาลีของเรานะครับ โอเค มีหลายๆคนถามว่าพี่ครับ ถ้าสมมุติว่าผม เอ่อ ไม่มี ไม่มีสลิปเงินเดือนเลย ผมมีแต่ statement เพราะว่าผมเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง ผมเปิดร้านขายชานมไข่มุก ผมเปิดร้านอาหาร ร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย ผมจะทำยังไงได้ ผมจะออกได้ไหมครับ ทุก ทุกทุกอาชีพออกได้นะครับ ขอแค่เดิน statement ทั้งหมด หก เดือน แล้วก็มีหน้าร้านชัดเจนให้ไฟแนนซ์ของผมวิ่งไปถ่ายรูปได้นะครับ ขอแค่อย่างเดียวว่าอย่าติดแบล็คลิสต์ อย่าติดบูโร และไฟแนนซ์ก็จะผ่านได้นะครับ ถามว่าพี่ครับ ติดแบล็คลิสต์บูโรพี่สามารถช่วยดันได้ไหมดันได้ครับ แต่ว่าขอเป็นแบล็คลิสต์บูโรที่ไม่เกินยอดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วขอไม่ใช่ของกรุงศรีนะ ถ้าเป็นของกรุงศรีนี่อาจจะออกไม่ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าติดแบล็คลิสต์บูโรไม่ใช่ของกรุงศรีไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดาว ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพอจะช่วยได้อยู่นะครับ สามารถออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะรับเงินสดนะครับ คุณก็สามารถออกได้ ท่านใดที่สนใจสามารถมาดูรถก่อนได้ ตอนนี้เรามีทั้งคาวาซากิ ฮอนด้า แล้วก็ดูคาติ ไม่แน่อาจจะมีดูคาติ เอ็ม แปดสองหนึ่ง แต่งเต็มเข้ามาอีกนะครับ รถทุกคันเราทำการเช็คระยะให้นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เบื้องต้นนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้าหลังหรือคันไหนที่เป็นระบบน้ำมันคลัตช์ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์ให้ หัวเทียน สี่หัวนะครับผม แล้วก็จะดูเรื่องน้ำมันเบรก อ่ะน้ำมันเบรกบอกไปแล้ว ก็จะมีเรื่องโซ่สเตอร์ หย่อนยานหรือไม่ เดี๋ยวผมก็จะทำการตั้งให้ แล้วก็เติมลมยางไนโตรเจนนะครับ หรือคันไหนที่เอามามีปัญหาใดๆ ผมก็จะทำการแก้ให้ แต่รถที่ร้านนะครับ จะรับประกันแค่เครื่องยนต์นะครับ ระบบไฟแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้รับประกันนะครับ ผ้าเบรกก็จะไม่ได้รับประกันนะ ของแต่งก็จะไม่ได้รับประกันนะ ก็จะรับประกันในแค่เครื่องยนต์นะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาดูก่อนได้ครับ ตอนนี้เรามีรถทั้งหมด สี่ คัน นี่ครับ ร้านเล็กๆ เราบริการด้วยใจนะครับ ไฟแนนซ์คุณไปจัดที่ไหนมาไม่ผ่าน หรือว่าที่ไหน เงื่อนไขเยอะเกินไปมาที่ร้านแล้วนะครับ เงื่อนไขเราน้อยมากๆนะครับ สามารถจบมีพี่ครับผมไม่มีเงินดาวน์เลยครับ ถ้าไม่มีเงินดาวน์แนะนำออกเป็น Ducati เอ็ม เจ็ดเก้าหก ครับผม ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย บาท สี่ ปี เงินสด หนึ่งเจ็ดเก้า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  นะครับ เงินสดต่อรองได้สามารถเข้ามาดูที่หน้ารถได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นการรีวิวพร้อมกับทดลองไมค์ใหม่ด้วยนะครับ โอเค ทุกๆคันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ test drive ให้ดูนะครับ วันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ